กรอบความคิดของมหาเศรษฐี คนจะจนหรือจะรวยล้วนมีจุดเริ่มต้นที่รูปแบบความคิดหรือ Mindset เช่นเดียวกันกับคนที่รู้ว่าตัวเองยังจนอยู่ หรือรู้ว่าตัวเองรวยแล้วก็ขึ้นอยู่กับกรอบความคิดเช่นเดียวกันค่ะ หากต้องการความร่ำรวยก็เหมือนกับการต้องเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งคุณต้องกำหนดเป้าหมายว่าจะไปไหน จะเดินทางไปอย่างไร ใช้เวลาเท่าไหร่ จะขอให้ใครช่วยเหลือในการเดินทางบ้าง และคุณต้องเสียสละอะไรบ้าง เพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมายนั้น แล้วก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อคุณไปถึงเป้าหมาย คุณก็จะรู้ด้วยตัวเองว่าคุณไปถึงเป้าหมายแล้ว เพราะก่อนหน้านั้นคุณกำหนดเป้าหมายปลายทางไว้ชัดเจนแล้วนั่นเอง ความจนมิใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แล้วก็มิใช่เรื่องโชคชะตาด้วย อีกทั้งยังมิใช่เรื่องผลกรรมแต่อย่างเดียว แต่หากเป็นเพราะเราเลือกที่จะยากจนต่างหากค่ะ ซึ่งเป็นการเลือกโดยที่เราไม่รู้ตัว เราได้เลือกโดยไม่รู้ว่าเราเป็นผู้เลือกค่ะ เมื่อใครบางคนขาดแคลนเงินก็จะเอาแต่บ่นโทษคนอื่น โทษนู่นโทษนี่ และมีข้อแก้ตัวเต็มไปหมด โดยที่ไม่เคยสำรวจให้พบความผิดพลาดของตัวเอง และก็เข้าไปแก้ไขมันค่ะ สาเหตุประการหนึ่งของความจนก็คือ เราเลือกที่จะไม่กำหนดเป้าหมายทางการเงิน ไม่จดจ่อ นึกฝันอยู่กับมัน ไม่รักที่จะทำงานหนัก ไม่ออมเงินอย่างมีวินัย และก็ไม่ลงทุนอย่างต่อเนื่องค่ะ กรอบความคิดภายในใจ เป็นสิ่งสำคัญ สิ่งที่คุณคิดอยู่ภายในจะมีผลต่อฐานะการเงินของคุณ รูปแบบการคิด เรื่องที่คุณคิดสภาวะการหมกมุ่นของอารมณ์ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอย และการหาเงินหรือไม่ แต่ในที่สุดแล้วมันจะเกี่ยวกับฐานะการเงินของคุณเสมอ เพราะในตัวคุณมีจิตอยู่ดวงเดียวที่สามารถคิดได้ทีละเรื่องค่ะ และความคิดหนึ่งจะส่งพลังไปยังอีกความคิดหนึ่งเป็นลำดับถัดไปอย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดสาย สิ่งที่คิดจะแสดงออกผ่านการกระทำ การกระทำเล็กๆน้อยๆจะส่งผลให้เกิดการกระทำที่ยิ่งใหญ่ในเวลาถัดมา และทุกๆเรื่องจะส่งผลเชื่อมโยงถึงกันหมด ยกตัวอย่างเช่น บ้านจะรก ไม่มีระเบียบวินัย ผัดวันประกันพรุ่งในที่สุดพวกเขาก็จะมีฐานะยากจน แต่คนรวยจะมีพฤติกรรมตรงกันข้ามค่ะ ถามว่าเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น คำตอบอยู่ที่ความเชื่อมโยงของระบบการคิดและการกระทำค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากบริเวณหน้าบ้านคุณมีเศษกระดาษหรือขยะตกอยู่ สองถึงสาม ชิ้น เมื่อเวลาผ่านไป สองถึงสาม วัน คุณก็ยังคงปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้น คิดว่าเอาไว้ว่างๆก่อนค่อยเก็บไปทิ้ง แต่เวลาก็ล่วงเลยไปถึงสองสัปดาห์ ขยะก็ยังอยู่ที่เดิม ลองสังเกตดู ใครที่เป็นอย่างนี้ชีวิตด้านอื่นๆก็มักจะไม่เป็นระเบียบเช่นกัน หลายอย่างยังคงยุ่งเหยิงไม่เข้าที่เข้าทาง อย่างที่มันควรจะเป็นค่ะ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าวิธีที่คุณคิดในการจัดการขยะเป็นวิธีเดียวกันกับที่ใช้คิดในการจัดการชีวิตด้านอื่นๆค่ะ ซึ่งรวมถึงด้านการเงินและการการงานด้วย คนที่ปล่อยให้ขยะรกในบ้านคือคนที่ทำแต่เรื่องเฉพาะหน้าที่คิดว่าสำคัญกว่าขยะ โดยลืมไปว่าสาเหตุที่ขยะกองอยู่หน้าบ้าน หรืออยู่ในบ้านนานๆ แสดงถึงการปล่อยปละละเลย ปัญหาเล็กๆให้คงอยู่ ซึ่งปัญหาเล็กๆทุกเรื่อง ล้วนนำไปสู่ปัญหาใหญ่ในลำดับถัดมาเสมอค่ะ หากคุณไม่มีวินัยในการใช้ชีวิตสักเรื่อง คุณก็จะขาดวินัยในการใช้ชีวิตทุกๆเรื่องค่ะ ผลก็คือคุณจะขาดวินัยในการออมและการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ วิธีแก้ความจน หลุดพ้นจากหนี้สิน หรือความขาดแคลน ต้องแก้ที่กรอบความคิด หรือนิสัยปลีกย่อยประจำวันของเรานั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องแก้ที่ Mindset ความคิดของเราหรือแก่นความคิดหลักในจิตใจ และถ้าจะให้มีผลถาวรก็ต้องแก้ไขที่จิตใต้สำนึกค่ะ นั่นคือต้องโปรแกรมตัวเอง หรือฝังความเชื่อและความรู้สึกใหม่ว่าเราเป็นคนรวย เราเกิดมาเพื่อร่ำรวย เรารวยได้ เราเป็นคนมีวินัยในการออม เป็นคนประหยัด รู้จักใช้เงินอย่างชาญฉลาดเสมอ และเรียนรู้วิธีใช้เงินทำงานแทนตลอดเวลา หลายคนไม่รู้สาเหตุที่ตัวเองมีปัญหาการเงินค่ะ นี่ก็อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่พวกเขายังไม่ร่ำรวย สาเหตุของคนที่ไม่มีเงินหรือเก็บเงินไม่อยู่ หนึ่ง เกลียดเงินโดยไม่รู้ตัว เป็นปฏิกิริยาสะท้อนกลับจากการหลีกหนีความเจ็บปวด และแสวงหาความพึงพอใจ สอง รักสิ่งอื่นมากกว่าเงินไม่เห็นคุณค่าของความร่ำรวย สาม จิตใจไม่จดจ่ออยู่ที่เงินขาดวินัยและผัดวันประกันพรุ่ง คุณอาจจะเถียงว่าไม่จริงหรอก ฉันไม่เคยเกลียดเงิน มีใครบ้างที่เกลียดเงินไม่มีหรอก ฉันรักเงินมากกว่าสิ่งอื่นอยู่แล้ว และมองเห็นคุณค่าของความร่ำรวยตลอดเวลา ซึ่งสองข้อแรกคุณอาจนึกเหตุผลมาโต้ตอบแนวคิดนี้ได้ในทันที แต่ข้อที่สามคุณอาจอึ้งไปชั่วขณะ ก่อนที่จะยอมรับความเงียบเชียบว่ามันอาจมีส่วนจริงก็เป็นได้ ถึงยังไงข้อหนึ่งกับข้อสองคุณก็ไม่ยอมรับอยู่ดี แต่ว่าถ้าหากคุณย้อนนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่คุณเคยมีเงินอยู่ในมือ หรือเก็บเงินอยู่ในกระเป๋าสตางค์ เมื่อเห็นอะไรที่คุณชอบมากๆ คุณก็จะเกิดความอยากอย่างรุนแรงขึ้นมาทันที ทั้งๆที่มันอาจจะไม่จำเป็นและเร่งด่วนจริงๆก็ได้ คุณสามารถรอไปก่อนก็ได้ หรือหาสิ่งอื่นที่มีราคาย่อมเยาวกว่าก็ได้ แต่คุณห้ามตัวเองไม่ได้ มีหลายคนมีเงินเป็นไม่ได้ เกิดจินตนาการจับจ่ายบันเจิดขึ้นมาทันที สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ เพราะครั้งหนึ่งมานานแล้ว อาจจะเป็นในวัยเด็ก ซึ่งคุณลืมไปแล้ว หรือในช่วงอื่นๆที่คุณไม่คิดจะจดจำ คุณอาจเคยเชื่อมโยงการมีเงินกับความเจ็บปวด กับการมีเงินกับความรู้สึกผิด คุณอาจเคยถูกปลูกฝังว่าคนมีเงินล้วนเป็นคนที่ไม่ดี คนรวยส่วนใหญ่ล้วนเป็นคนที่เอาเปรียบผู้อื่น หรือคนที่มีเงินมักเป็นคนโกง คุณอาจเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่เจ็บปวดจากความขัดแย้งอันเนื่องมาจากการแบ่งแยกสมบัติหรือมรดก หรือคุณอาจถูกสอนว่าคนดีไม่ควรมีเงินมาก คนที่มีคุณธรรมคือคนที่ไม่สั่งสมอะไร หรือคุณอาจถูกกรอกหูอยู่เป็นประจำว่าชีวิตไม่ต้องรวยก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร อยู่ไปแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว อย่างน้อยก็มีเวลาอยู่กับครอบครัวและก็ไม่ต้องเหนื่อยมาก หากคุณเคยมีข้อมูลทำนองนี้ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ รับรองค่ะว่าคุณจะเก็บเงินไม่อยู่แน่นอน เพราะมันจะเกิดปฏิกิริยาสะท้อนกลับจากการหลีกหนีความเจ็บปวด จิตใต้สำนึกของคุณจะสั่งจิตสำนึกและสมอง ให้สร้างปรากฏการณ์เคมีในร่างกาย ให้ก่อให้เกิดพลังงานที่เร่าร้อน ต้องการจับจ่ายวิ่งวุ่นไปทั่วร่างกายอย่างรวดเร็ว กระแสไฟฟ้าในสมองจะแล่นปรี๊ดปราด แล้วคุณจะคิดเหตุผลที่ว่าทำให้ตัวเองสบายใจว่าเป็นเรื่องสมเหตุสมผลแล้วที่คุณต้องจ่ายเงินออกไป ปกติแล้วเราไม่มีทางรู้ว่า ตัวเรารักสิ่งอื่นมากกว่าเงิน แต่หากคุณมีลูก คุณสามารถอธิบายได้ว่าคุณรักลูกมากแค่ไหน หรือถึงแม้อธิบายไม่ได้แต่คุณก็ส่งความรู้สึกรู้สึกรักผ่านคำพูดและการกระทำอยู่ตลอดเวลา นี่ไม่ใช่วาจาที่เกินเลยและไม่ใช่ให้คุณเลือกระหว่างลูกกับเงิน แต่ต้องการแสดงให้เห็นว่าหากคุณรักเงินมากจริงๆ คุณก็จะระมัดระวังที่จะไม่ให้เงินไหลออกจากกระเป๋า แล้วจากเราไปตลอดกาล หากเรารักเงินมากกว่าสิ่งอื่น เราก็จะถนอมเงินที่เรามีเยี่ยงลูกในอุทร เราจะปฏิบัติต่อเงินอย่างเคารพและซาบซึ้งในคุณค่าของมัน การไม่เห็นคุณค่าของความร่ำรวยก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนไม่สามารถบรรลุอิสรภาพทางการเงิน ที่เราไม่เห็นคุณค่าของความร่ำรวยเพราะเรายังไม่เคยลิ้มลองรสชาติของมัน ทุกๆวันเราเสพติดความคุ้นเคยของชีวิตรายวัน โดยเข้าใจว่านี่คือสถานการณ์ที่ดีที่สุดแล้ว หรือหากจะมากกว่านั้น เราก็อาจคิดว่าหากเราร่ำรวยชีวิตนี้ก็คงจะดี แต่ก็ไม่อาจเข้าถึงสภาพที่ดีกว่านี้ นั่นว่าเป็นได้อย่างไร เราทำได้เพียงแค่คิดถึงสภาพความร่ำรวยแบบเฉียดๆ แต่ไม่สามารถสร้างความรู้สึกเข้าไปอยู่ข้างในได้ เราจึงไม่เห็นคุณค่าของมัน นั่นคือสาเหตุที่หลายๆคนยังปล่อยให้ตัวเองเจอกับสภาพขัดสน ขัดสนเงินทองอยู่เป็นระยะระยะ อย่าบ่นว่าอิจฉาคนรวย เพราะการทำเช่นนั้นทำให้คุณเกิดอาการเครียด เกลียดเงินโดยไม่รู้ตัว และจะทำให้คุณไม่เห็นคุณค่าของความร่ำรวย จงชื่นชมคนรวย มองชีวิตพวกเขาจดจำไลฟ์สไตล์ของเขาไว้ โน้มจิตนำภาพพวกเขาเข้ามาไว้ในตัวคุณ จินตนาการว่าสักวันคุณจะเป็นอย่างพวกเขา และในที่สุดคุณก็จะได้เป็นจริงๆค่ะ เคล็ดลับความร่ำรวยแบบทางลัด นี่คือสาระสำคัญในสูตรศาสตร์แห่งความมั่งคั่งที่สอนกันในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ปัจจุบันหลักสูตรนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ มีดังนี้นะคะ หนึ่ง เชื่อว่าเงินมีชีวิตให้เชื่อมั่นว่าเหรียญและธนบัตรทุกๆมูลค่า มีพลังสั่นสะเทือนมีชีวิต สามารถสื่อสารและรับรู้กับความต้องการของเราได้ จงพูดกับเงินไม่ว่าจะมีอยู่เท่าใด รักเงินทุกๆสตางค์ทุกบาท ไม่ดูแคลนจำนวนเงินเพียงเล็กน้อย สอง จำไว้ว่า ทุกครั้งที่จ่ายเงินออกจากกระเป๋า และซื้อของที่มีอยู่แล้ว หมายความว่า คุณกำลังปล่อยให้คนที่คุณรักและมีความสำคัญที่สุดกับชีวิตของคุณไปอยู่กับคนอื่น คุณกำลังผลักไสเงินที่มีชีวิต ซึ่งมาอยู่กับคุณแล้วให้ไปอยู่กับคนอื่น นั่นคือคุณกำลังแสดงอาการเกลียดเงินโดยไม่รู้ตัว คุณกำลังส่งเจตนารมณ์เกลียดความร่ำรวยออกไปสู่จักรวาล เพราะเงินมีชีวิต มันจึงรู้ว่าขณะที่คุณมีของชนิดเดียวกันอยู่แล้ว แต่ซื้อมาเพิ่ม นับเป็นการจงใจผลักไสเขาออกไป แล้วเขาก็จะไปพร้อมกับเพื่อนๆ ซึ่งก็คือเงินก้อนอื่นๆ ดังนั้น อย่าทำ สาม ทุกครั้งที่ได้เงินมาให้หาเวลาเงียบๆ นั่งชื่นชมแสดงความรักและพูดกับเขา บอกกับเขาในใจว่าให้ชวนเพื่อนๆมาอยู่ด้วยอย่างไม่จำกัด ข้อที่สี่ หาเงินหรือธนบัตร หรือภาพแห่งความมั่งคั่งมาติดไว้ที่ผนังบ้าน แล้วมองบ่อยๆ พยายามสร้างความรู้สึกว่าเงินจำนวนมากมายเหล่านี้กำลังหลั่งไหลมาสู่ตัวเรา หลายคนอาจคิดว่ามันจะเป็นไปได้หรอ แต่เชื่อไหมคะว่าได้ผลดีชะงัด มันเป็นเรื่องของการติดต่อกับจิตใต้สำนึกของเราเอง ในการสร้างพลังดึงดูดค่ะ